สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อ่าน้องแอนนะคะ ก็อยู่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะเนี่ยนะคะ โอ้ยทักทายนะคะ น้องแอนทักทายด้วยนะคะ อ่า น้องแอนทักทายทุกๆท่านนะคะ น้องแอนก็จะได้ไม่ต้อง นอนตากฝนนะคะ ทุกท่านค่ะ น้องแอนได้เข้าอยู่บ้านแล้วนะคะ อ่า อ่านี่นะคะ ทุกท่านค่ะก็เก็บ โต๊ะเก็บเตียงเก็บเก้าอี้นะคะ ส่งคืนนะคะ กองทุนหมู่บ้านนะคะ ทุกท่านค่ะ อ่าเนี่ยนะคะ น้องแอน โอ้ดูนะคะ ทุกท่านค่ะ <laughs> หน้าตาสดใสสดชื่นมากเลยนะคะ คุณยายก็ ตัดอ้อยนะคะ ตัดอ้อยไปให้น้องแอน ทานนะคะ ทุกท่านคะ
ไปนะ แม่พาเอาแม่ไปกินเหรอ นี่ โลตัดดิ
โอ้ โอ้ น้องแอนมียกขาหลังยกขาหลังทำไมคะน้องแอน <laughs> อ่าเนี่ยนะคะก็ มา โอ้มีฝนลินๆด้วยนะคะ ทุกท่านขาขณะนี้นะคะ มีฝนลินด้วยนะคะ ฝนลินด้วยมีแดดออกด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ <laughs> น้องแอนก็จะได้ไม่ต้อง ไปนอน น้องแอนก็จะได้ น้องแอน ไม่ต้องเดินไปนอนนะคะ ที่บริเวณวัดป่าแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านทุกคะแนนทุกกำลังใจเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ทำให้น้องแอนนะคะ ได้มีวันนี้นะคะ อ่ากราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนนะคะ อ่ สนับสนุนน้องแอนนะคะให้น้องแอนได้มีวันนี้นะคะให้ความฝันน้องแอนได้เป็นจริงนะคะ อ่า
แม่พาหนูไปให้แอนกิน
<laughs> เอออร่อยไหมคะน้องแอน โอ้ยหนูจะได้ไม่ต้อง ยืนนอนตากฝนแล้ว
เอาให้มันโยนให้มันกินเด้อ เฮ้ยพาให้มันไปกินหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะน้องแอนเป็นยังไงบ้างคะได้เข้าอยู่บ้านใหม่เป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ดีใจมากๆนะคะน้องแอนดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้
เห็นเห็นมาด้วย แม่ไปตัดผลไม้ดิ
อืม ตอนนี้ก็ กี่โมง
แล้วมีอ้อยไหม
ตอนนี้ก็เวลานะคะเวลา สี่โมงนะคะทุกท่านคะสิบหกนาฬิกานะคะขณะนี้นะคะก็ <laughs> มาอัปเดต ให้ทุกท่านได้ ชมนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอทำการจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ